สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันด้วยนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะ สวัสดีคุณวรพงศ์ครับ สวัสดีคุณเขาเข็มนะครับผม สวัสดีคุณธนาธรนะครับผม โอ้โห สวัสดีสวัสดีคุณแคลเซียม สวัสดีคุณแคลเซียมด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มไลฟ์นะครับ สวัสดีคุณอาร์มี่เชฟนะครับ ผมอยากจะถามเพื่อนๆคำแรกเลยนะครับว่าเคสตัวนี้ ชื่อรุ่นเขาอ่านว่าอะไร ผมให้ สิบ คะแนนครับ ชื่อสะกดของชื่อเคสตัวนี้นะครับ WJCOOLMAN และชื่อรุ่นของเขาคือ F A F N I R Panorama มีใครอ่านออกบ้างไหมครับ F A F N I R มันอ่านว่าชื่ออะไร เพราะนี่คือชื่อรุ่นของเคสวันนี้ที่ผมจะรีวิว ผมพยายามหาข้อมูล ผมพยายามหาอะไรต่างๆ แล้วใช้สมองอันน้อยนิดใช้ความโง่เขลาเบาปัญญาของผมที่ผมไม่ค่อยได้เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ ผมบอกตรงว่า ผมหาคำอ่านไม่เจอเลยนะครับ ใครที่รู้ว่าเคสตัวนี้อ่านว่าอะไรบอกสักนิดหนึ่งนะครับ ฟาฟินิน ฟาฟินินรออันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะนะครับผม สวัสดีครับกทมฝนตกไหมครับพี่ฝนผมอยู่รังสิตไม่ได้อยู่กทมรังสิตไม่ตกนะครับฟาเนียฟาเนอร์อ่ะผมจะรอดูว่ามันจะมีกี่ฟาแฟนเนียนั่นดิอ่านว่าอะไรวะและคือตอนแรกอะที่ผมเห็นนะเออเขาพิมพ์ชื่อรุ่นชื่อรุ่นเคสมาผิดหรือเปล่า F A F N I R แอร์ Xiaomi เป็นไงบ้างครับ ก็เป็นแอร์ที่ยังเย็นอยู่ตามปกติดีไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะแฟนเนียนะครับผมฟาเนอร์ฟาเนียฟานิน เออ เอาเป็นว่ามันจะสักฟาหนึ่งนั่นแหละนะครับผมสักสักสักฟาหนึ่งผมก็อ่านชื่อเขาไม่ออกจริงๆนะฟาเนอร์ล้านเปอร์เซ็นต์การันตีฟาเนอร์อ่ะมีคนบอกฟาเนอร์เดี๋ยวผมจะรอดูเจ้าของแบรนด์เขาจะตอบกลับมาว่าอะไรนะครับ มีคนบอกว่าฟาเนอร์ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นี่ ไม่ได้นะ มาแม่นยำขนาดนี้ฟาเนอร์นะครับผมฟาเนียฟาฟานินมีหลายฟาเลยกันเอาเป็นว่าตามนั้นมันคือเคสของทาง WJCOOLMAN นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตประกอบมารอไว้เลย เพื่อที่จะได้เห็นความสวยงามของเคสตัวนี้ เนื่องจากมันใช้เวลาในการประกอบค่อนข้างนาน ผมเลยประกอบก่อนนะครับ มันจะต้องทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะมากนะครับ เป็นภาษาเยอรมันกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้ซื้อพัดลมติดเพิ่มข้างล่างได้ไหมครับ ด้านล่างตรงนี้สามารถติดพัดลมเพิ่มได้นะครับอ่ะผมขอไล่จากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับผมโหโอเคเลยครับ ไม่ต้องแล้วนะครับ นี่พามาดูด้านบนตรงนี้นะครับผมชวิบเป็นไงบอกแล้วไม่ธรรมดานะครับ ด้านบนตรงนี้เขา มีในส่วนของตัวที่เรียกได้ว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับเขาจะมีแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นแปะอยู่ทางด้านบน แต่ว่ามันก็จะเป็นแผ่นบางๆนะครับอันนี้ถ้าโดนกระแทกอะไรต่างๆ อาจจะเป็นรอยได้นะครับ อันนี้มีรอยมาหน่อยนึงนะครับ แต่ก็มันเอาไว้ทำหน้าที่กรองฝุ่นนะครับ เพื่อที่จะลดฝุ่นเข้าไปในตัวเคส แล้วด้านบนของเคสตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดา วันนี้ผมติดตั้งหม้อน้ำสองตอน แต่เอาจริง ๆ แล้วชุดน้ำตัวนี้นะครับ เคสตัวนี้นะครับเขาสามารถติดตั้งชุดน้ำสามตอนได้แบบสบายๆเลยนะครับ ใครที่แบบว่าต้องการใส่ชุดน้ำสามตอน เคสตัวนี้ใส่ได้ แล้วไม่ได้ใส่ได้แค่สามตอนธรรมดานะ แบบพัดลม สิบสี่ เซนก็ติดตั้งได้นะครับ ติดได้แบบสบายๆเลย เป็นเคสที่ดูทรงไม่ใหญ่ แต่ติดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เอ ไอ บอกว่าฟาเนียนะครับผมมีคนบอกฟาเนียฟาเนียฟาเนอร์ฟาเนอร์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ เอ ไอ บอกฟาเนียตัวนี้ซื้อพัดลมติดเพิ่มข้างล่างได้ไหม ได้ครับได้นะครับผม นี่ด้านบนตรงนี้นะครับผมเคสตัวนี้ผมอวยยศให้หนึ่งอย่าง เคสราคาพันห้ามีพอร์ต ยู เอส บี Type A ที่เป็น สามจุดศูนย์ และก็มี ยู เอส บี Type A ที่เป็น สองจุดศูนย์ อวยยศให้ว่ามีพอร์ต สามจุดศูนย์ แต่หักแต้มอย่างหนึ่งตรงที่ไม่มี Type C มาให้นะครับ เคสตัวนี้ไม่มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้ ดังนั้น ถ้าคุณจะเอาไปใช้กับเมนบอร์ด High End ที่มันมี Front Panel ยู เอส บี Type C แถมมาให้ ตัวนี้ไม่มีช่องให้เสียบนะแจ๊ะ และก็ปุ่ม Power พร้อม Restart แล้วก็ปุ่มปรับเปลี่ยนไฟนะครับผมก็จะมีในส่วนของพวกนี้มาให้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูภายในเคสกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ปกติ WJCOOLMAN เขาผลิตเคสไซส์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ นี่ครับ ถูกต้อง โดยปกติเขาชอบทำเคสที่มันเป็นไซส์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ แต่เคสวันนี้ เอาตรงๆความสูงเนี่ยแทบจะเทียบเท่ากับเคส เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ แต่มันสามารถใส่เมนบอร์ด ATX ได้ครับ มันสามารถใส่บอร์ด ATX ได้ทำไมมันถึงใส่ได้อย่างนั้นหรือ บอกเลยครับว่าถ้าเราลองดูภายในตัวเคสนะครับ เราจะเห็นว่า power supply ด้านล่างมันไม่มี มันโดนตัดออกไปนะครับสำหรับในส่วน power supply ด้านล่างตรงนี้ แล้วตัวเมนบอร์ดนี่วันนี้ผมใช้ ATX สวยๆ ใส่เข้าไปติดตั้งได้แบบพอดิบพอดี เนื่องจากว่าเคสตัวนี้นะครับ power supply เขาจะไปอยู่ทางด้านหลังแนวตั้ง อารมณ์คล้ายๆเคสตู้ปลาที่ผมเคยรีวิวไปมันจะเป็นแบ่งเป็น chamber chamber ด้านหลัง หนึ่งจุด แล้วก็ chamber ด้านหน้าอีก หนึ่ง จุดนะครับ ในส่วนของตัวด้านล่างของเคสตัวนี้นะครับผมนี่มีแผ่นฟิลเตอร์ที่คุณสามารถดึงสไลด์ออกไปได้จากทางด้านข้างเลยนะครับ แล้วฟิลเตอร์ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงแข็งแรงกว่าข้างบนดูดีกว่าข้างบนนะครับผมนี่ใส่อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับผมก็สามารถใส่แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้านล่างมีคนถามว่าติดตั้งพัดลมได้ไหมครับพี่ ติดตั้งได้ครับ สิบสอง เซนติดได้ สิบสี่ เซนติดได้ไม่ต้องห่วง คุณจะใช้พัดลม สิบสอง เซนหรือ สิบสี่ เซนติดได้หมด อยากจะติดโซนริมนอก อยากจะติดโซนริมใน อันนี้แล้วแต่เลยเพื่อที่จะช่วยระบายความร้อนให้กับในส่วนตัวการ์ดจอทำได้นะครับทำได้ในส่วนตรงนี้ทำได้แน่ๆนะครับพัดลมเคสสามตัวเหมือนการ์ดจอวางแนวตั้งเลยนะครับอ่าไม่สามารถวางแนวตั้งได้ เคสตัวนี้ติดการ์ดจอแนวนอนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใช้ได้แค่แนวนอนนะครับเมื่อก่อนเคสทรงนี้สไตล์นี้เหรียญลิศูนย์ศูนย์หนึ่งโอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น ผมต้องบอกว่าเคสเหรียญลิถือว่าเป็นบรรพบุรุษของเคสหลาย ๆ ตัวที่ออกมาวางขายในท้องตลาดหลาย ๆ คนก็เอาแรงบันดาลใจมาจากของเหรียญลินะครับผมซึ่งเหรียญลิราคาก็จะสูงไง WJCOolMAN พันห้าเก้าสิบ แถมตอนนี้ผมเห็นมีลดราคาใน Shopee เหลืออยู่พันสี่สี่สิบถูกมาก ยังไม่รวมใส่โค้ดส่วนลดคูปองคูปองอะไรนะ ซื้อไม่มีขั้นต่ำลดสูงสุด สามร้อย บาท เคสตัวนี้เหลือพันนิดๆอย่างเงี้ย เหล็กบางมากไหม ถ้าคุณคิดว่าบาง นี่ครับ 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 บางไหมครับ ไม่ต้องห่วง แข็งแรงเคสตัวนี้ผม confirm ครับว่าเหล็กหนาไม่ได้บางแบบก้องก้องแก้งแก้งเหมือนเคสตัวละแบบประมาณไม่ถึงพันหรือว่าพันต้นๆนะครับเคสตัวนี้ถือว่าแข็งแรงรับน้ำหนักได้ถึงแม้ว่าตรงนี้เขาจะไม่มีตัวคานค้ำนะครับเขาจะเป็นในส่วนของตัวกระจกก็แล้วแต่นะครับเขารับน้ำหนักได้สบายนี่ผมนั่งไปคือแบบปล่อยมือเต็มเลยนะปล่อยมือเต็มเลยนะเออ test สุดจริงไม่ได้ครับนี่ช่อง ExtremeIT ครับเราจะต้อง test กันแบบว่านะพี่มากักกัก test test นู่นนี้พี่บอกเหล็กนะเหล็กบางมันบางเท่าไหร่มันหนาเท่าไหร่ไม่เอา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 ผม test ให้ดูเลยน้ำหนักผมเจ็ดสิบผมขึ้นไปนั่งแบบสบายๆนะครับผมเอออ่ะกระจกด้านหน้าตรงนี้ถอดได้ไหมตึ๊ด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  ก็เหมือนจะติดตายมานะครับในส่วนของตัวด้านหน้าตรงนี้อ๋อสไลด์ไปด้านหลังในการถอดเฮ้ยถอดได้นะครับด้านหน้าตรงนี้สามารถถอดฝากระจกได้โดยสไลด์แบบง่ายๆเลยนะครับผมเคสที่มีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง Type A ราคาถูกที่สุดเท่าไหร่ครับน่าจะประมาณเท่านี้แหละ สามารถถอดกระจกได้ เป็นระบบสไลด์ล็อกอันนี้ถือว่าเจ๋งดีอะ เนี่ยแล้วก็ใส่ล็อกจึ๊บเรียบร้อยอันนี้ก็ล็อกติดเรียบร้อยนะครับถามว่าเคสตัวนี้ใส่พัดลมได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวแบบสบายๆนะครับเคสตัวนี้สามารถใส่พัดลมได้สิบตัวจากทางด้านหน้านะครับก็คือซื้อเคสมาเนี่ยเขาจะมีพัดลมแถมมาให้ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับก็คือตรงบริเวณตรงนี้หนึ่ง สองและสามอันนี้คือเป็นพัดลมที่เขาแถมมาพร้อมกับตัวเคสนะครับมีสามตัวเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมแบบ อาร์ จี บี นะครับ สิ่งที่พิเศษก็คือเห็นตรงนี้ไหม มันจะดูเหมือนกับกระจกเห็นไหมครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะดูเหมือนกับกระจกตัวนี้มันจะทำให้เหมือนกับมีลูกเล่นไฟด้วยเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับท่าน ซี อี โอ Skip O ไปยืนบนหลังเคสได้ใช่ไหมครับอุ้ยสบายนะครับเคสเก่าผมชอบมีขนร่วงรอบๆว่าจะเปลี่ยนพอดีอืมขนอะไรร่วงอ่ะไม่เข้าใจเคสมีขนร่วงด้วยเหรอจอพันกว่าบาทต้องมาแล้วสามารถติดได้นะครับผมอ่ะเรามาลองดูด้านหลังกันนิดนึงดีกว่า ด้านหลังของเคสตัวนี้โอ้โห พออันนี้เปิดฝาหลังอาจจะต้องระวังกระจกด้านหน้านิดนึงนะครับเพราะว่ากระจกด้านหน้ามันจะสไลด์ออกได้ง่ายมากถ้าคุณเปิดฝาด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะด้านหลังของตัวเครื่องตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าโซนตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยมันมีพื้นที่สำหรับให้ลมวิ่งออกไปได้เลยเพราะว่าฝาด้านหลังเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีรูที่ให้อากาศมัน flow ทิ้งออกไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้จะมี power supply อยู่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็จะมี power supply อยู่หนึ่งตัวใส่ในรูปแบบของแนวตั้งแล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับรองรับการติดตั้ง เอส เอส ดี สองจุดห้า นิ้ว จำนวนสามตัวติดตั้งได้แบบสบายๆหรือใครอยากจะใช้ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วใส่ในแนวนอนก็ยังสามารถติดตั้งได้นะครับตรงนี้ยังสามารถติดตั้งได้อยู่นี่ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเคสตัวนี้นะครับอืม โอเคนะครับใส่การ์ดจอได้กี่สล็อตครับเพ่การ์ดจออันนี้ก็จะเป็นแบบตามมาตรฐานทั่วๆไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ช่องสำหรับเมนบอร์ดที่มันเป็น ATX นะครับผมมันก็ควรที่จะต้องได้เจ็ดช่องอยู่แล้วเนาะแล้วก็เคสตัวนี้มีสีอะไรบ้างครับพี่มีสองสีสีขาวแล้วสีดำเลือกเอาได้เลยวันนี้ผมเอามารีวิวจะเป็นเคสสีดำนะครับแต่ถ้าสมมติใครบอกว่าอยากได้ขาวๆหน้านวลๆจัวๆเจี๊ยๆสีขาวมีนะครับลองกดได้ผมมีแปะลิงก์ใต้ description อยู่แล้วลองเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เอาตรงๆจากที่ผมได้ประกอบมาผมชอบหนึ่งอย่าง ถ้าดูบริเวณตรงนี้ครับ ผมเคยบอกไปแล้ว เคสที่ประกอบไม่อึดอัดแล้วใส่ชุดน้ำได้ด้านบนน่ะ headroom มันจะไม่พอดีกับเมนบอร์ด บางเคสตัวถูกๆอ่ะไอตัวนึงเนี่ยจะสูงกว่าตัวเมนบอร์ดแค่ติดเดียว แค่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมครับ เวลาใส่พัดลมมันจะชอบชนกับ heatsink เมนบอร์ดนะครับ ไม่สามารถใส่ชุดน้ำได้นะครับ แต่ตัวนี้ headroom เหลือประมาณ โอ้โห ดูดิสี่นิ้วชี้วางนอน สี่นิ้วแบบวางนอนนะครับผมสบายๆในส่วนของตัวบริเวณตัวนี้ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีเลยนะ อันนี้ก็ลองดู เห็นใน Shopee เหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาท สุดยอด ถูกอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอพามาโชว์ความสวยงามนิดนึงนะครับสำหรับเคสตัวนี้ใส่การ์ดจอก่อนฮะ โอเค ตอนนี้นะครับ มติเป็นเอกฉันท์สำหรับการอ่านชื่อเคสตัวนี้อ่านว่าฟาว Fafnir โอ้โห คุณพรหมิพัฒน์ถูกต้องที่คุณพรหมิพัฒน์บอกว่าล้านเปอร์การันตี Fafnir ครับ ชื่อรุ่นอ่านว่า Fafnir เฮ้ย สรุปก็คือมันเป็นภาษาเยอรมันอย่างที่ท่านพี่บอกมาใช่ไหม สุดยอดการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ซะด้วย แปลว่าอะไรอะ Fafnir มีใครรู้คำแปลไหมหรือว่ามันก็เป็นแค่คำอ่านเท่ๆหนึ่งคำ Fafnir เออก็ตามนั้นแล้วกันเนอร์เนอร์นะจ๊ะเนอร์แต่ผมบอกได้เลยว่า ชื่ออ่านยากจริง ตอนแรกที่ผมเห็นน่ะ ผมคิดว่า เอ๊ะเขาพิมพ์ผิดปะวะ <laughs> แต่เข้าไปดูทุกช่องทาง แม่งก็สะกดอย่างนี้จริง นี่ ใส่การ์ดจอใหญ่ๆ ยาวๆ ได้แบบสบายนะจ๊ะ ใครบอกว่าเคสราคาไม่แพงใส่การ์ดจอใหญ่ไม่ได้ ซูมมาให้ดูเห็นเห็นชัดๆ บอกเลยครับว่าใส่พัดลมสามตอนอ่าการ์ดจอสามพัดลมอะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็นแบบกินสามสล็อต ใส่เข้าไปได้แบบนิ่มๆนะครับ ใส่พัดลมระบายอากาศได้กี่ใบครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิล ใส่ได้ทั้งหมด สิบ ตัวครับ พัดลมใส่ได้ทั้งหมด สิบ ตัว ถ้าเป็นพัดลม สิบสอง เซนนะครับ สิบ ตัวกันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะอยู่นะนะครับผม ถือว่าโอเคไหมสำหรับเคสตัวนี้ คล้ายกับเคสแบรนด์ไหนไหมเอาจริงๆมันก็คล้ายกับหลายตัวที่ผมเคยรีวิวไปนะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ไม่คล้ายเลยก็คือราคาครับ ราคาเขาถูกครับ ราคาถูกจริง เพราะว่าเคสทรงนี้ผมเคยรีวิวไปเนี่ย ราคามันมักจะอยู่ประมาณสักพันสองพันอ่ะ เออ จะอยู่ประมาณ สองพัน บวกๆ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้อยู่ไม่ถึงพัน เอ้ยพันกว่าบาท เปิดให้ดูกันกับความสวยงามอลังการ บอกได้เลยว่าโคตรสวย สวยจริงครับ สวยจริง นี้ผมการันตี confirm นี่คือแบบประกอบเสร็จแล้ว มันก็จะสวยๆ วิงวิงเท่ๆอย่างนี้นะครับ ใช้กับ Dark Rock Five ได้ไหม ใช้ไม่น่าได้ เพราะว่าเคสตัวนี้นะครับ วิธีการสังเกตใช้กับเคส ใช้กับ heatsink ทรงสูงได้หรือเปล่านะครับ ให้มาดูที่ด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีช่องพัดลมใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติมันเป็นพัดลม สิบสอง เซนแล้วตัดจบเลยเนี่ย อันเนี้ยโอกาสใช้ heatsink สูงแล้วปิดฝาเคสไม่ได้เนี่ย มีสูง ผมแนะนำว่าให้หาเคสที่เป็นบอร์ดตรงนี้แล้วพัดลมติดอยู่ตรงนี้ สิบสอง เซนที่มันมี gap ออกไปอีก ถ้ามี gap ออกไปอีกเนี่ย คุณสามารถใส่กับ heatsink ทรงสูงได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ลองตรวจเช็ค ความสูงของ heatsink ของท่านกับเคสตัวนี้อีกหนึ่งรอบ แต่ถ้าให้ผมเดาไม่สามารถใส่ได้ คือใส่ได้แต่ว่าปิดฝาเคสไม่ได้นะครับผม เคสใหญ่แบกหนีดินไหวลำบากครับผม ทำไมเราจะต้องซื้อเคสเล็กเพื่อไว้แบกหนีแผ่นดินไหว เราควรจะต้องมีบ้านที่แข็งแรง ให้เราอยู่ได้สบายใจแบบ ไม่ต้องกลัวแผ่นดินไหวสิ ถึงจะถูกต้องนะครับผม โอเค อ่ะ ประกอบเสร็จหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีในส่วนด้านบนที่คุณสามารถติดตั้งหม้อน้ำได้ แล้วเวลาที่คุณติดตั้งหม้อน้ำถ้าลองมองดู gap ตรงนี้นะครับผม คุณจะเห็นว่ามันมี gap ช่องว่างนะครับ มันมี gap ช่องว่างอยู่ก็คือเนี่ย ไม่ต้องกลัวติด heatsink mainboard ใช้หม้อน้ำหนาพัดลมหนา อันนี้ยังมี gap เหลือแบบสบายๆ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่ากลัวมีปัญหานู่นนี่นั้น คุณก็จริงๆมันก็ไม่มีปัญหานะยังไงมันก็ใส่ได้อะต่อให้หม้อน้ำหนากว่านี้ มันก็ติดตั้งได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนด้านข้างตรงนี้ มีพัดลม จะติดตั้งชุดน้ำด้านข้างตรงนี้ก็ได้ ส่วนสายอันนี้ผมต่อให้มันดูสวยงามเฉยๆนะครับ ให้มันดูสวยงามให้มันดูเท่ๆประมาณนี้นะครับ จะใส่ sink ใหญ่ต้องหาเคสอ้วนๆนะครับผม เออ ก็ต้องหาอ้วนๆ คืออันเนี้ยมันเป็นเคสอ้วนที่อ้วนเพราะ power supply ไปอยู่อีกหนึ่งฝั่ง มันไม่ใช่เคสอ้วนที่ power supply อยู่ฝั่งเดียวแล้วมันอ้วนออกมาทางด้านข้าง ดังนั้นจะบอกว่าต้องหาเคสอ้วนๆไม่ได้นะครับ มันก็อ้วนเหมือนกันนะเคสตัวนี้ไม่ใช่ว่าไม่อ้วนนะ ถือว่าอ้วนพอสมควรแต่มันเป็นการอ้วนเพราะเอา power supply ไปอยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ power supply อยู่ด้านหลังเมนบอร์ดครับผมหายากนะนะเคสพันห้าด้านบนพื้นที่เหลือเยอะ ยากจริง เพราะโดยปกติด้านบนจะแทบไม่เหลือพื้นที่เลยนะครับ สวัสดีคุณยอดอินเอ็มณฐกรด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอส เอส ดี แนะนำใส่ตัวไหนดีครับ ตอนนี้เหรอ ดับเบิลยู ดี Lexar Kingston Samsung ประมาณนี้ Hiksemi เออพวกแบรนด์ดังๆพวกนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับถ้าใส่พัดลมสามตอนสายจะไปติดพัดลมด้านหลังไหมครับ ใส่พัดลมสามตอนสายจะไปติดพัดลมด้านหลังไหมครับไม่ติดครับสามารถใส่สามตอนได้ครับสามารถใส่ได้ครับแนะนำ เอ็ม ดอท ทู ที่ทนทานใช้งานได้นานหน่อยครับ Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro ครับ หรือว่าจะเป็น Lexar รุ่นอะไรนะผมเพิ่งเอามาติดผมลืมชื่อรุ่นละ เอ็น เอ็ม เก้า อะไรสักอย่างเนี่ยอันเนี้ยเพราะต้องเป็นเกรดตัวแพงๆอ่ะไม่ใช่ที่เน้นความจุเยอะแล้วก็เน้นราคาประหยัดอ่ะเออพวกนั้นอ่ะมันมันจะค่อนข้างทนอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะใช้ชิปพวกอ่า เอ็ม แอล ซี อะไรพวกนี้ ที แอล ซี อะไรพวกนี้นะครับใส่บอร์ด Z ได้ไหมครับใส่ได้นี่ไงนี่บอร์ด แซด แปดเก้าศูนย์ ตัวเทพจากทาง ASRock โอ ซี Formula นะครับสามารถใส่ใช้งานได้แบบไม่มีปัญหานะครับคนเล่นหม้อยังไงก็ขัดใจหม้อบางอ่ะถูกต้องแต่ตัวนี้ใส่หม้อหนาได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าใส่หม้อหนาจะมีปัญหาติดอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้สามารถใส่ได้แบบชิลๆสบายๆนะครับอืมมีคำถามอะไรอีกไหมครับ วันนี้รีวิวเสร็จไวหน่อยเพราะว่าประกอบมารอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ Power Supply อยู่ทางด้านหลังนะครับผมซื้อตัว Dimmer Plus มาแล้วติดชุดน้ำของเหรียญลิในแนวตั้งแล้วพอจะติดพัดลมด้านข้างบนสามตอนมันดันใส่ได้แต่สองตัวมันติดข้อต่อชุดน้ำเศร้าสุดๆต้องมาใส่ด้านบนเคสแทนอันเนี้ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของตัวแบบชุดน้ำแปลกๆหรือเคสทรงแปลกๆมันอาจจะใส่ไม่ได้อันนี้ก็ต้องลองดูลองระวังกันไปนะครับอืมพัดลมที่ใช้ในเคสพัดลมติดแบบแม่เหล็กไหมครับไม่ใช่ครับ เอ๊ะหรือใช่วะผมจำไม่ได้แล้วตอนประกอบ ถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่นะเป็นพัดลมธรรมดาครับพัดลมมีสายธรรมดา พัดลมมีสายไฟธรรมดาไม่ใช่พัดลมแม่เหล็กครับพัดลมมีสายธรรมดาเลยก็จะมีออกมาสามเส้นสามเส้นสามเส้นแล้วก็เสียบลงที่บอร์ดไม่ใช่พัดลมแบบแม่เหล็กที่มาต่อเสียบเสียบเสียบกันได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดน้ำของอะไรอันนี้เป็นของ Thermalright นะครับเป็นชุดน้ำของ Thermalright ร้าน Tsunami Distributor ก็ขายอยู่โกของดีใช้ดีนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะหาชุดน้ำราคาประหยัดประหยัดสักหนึ่งตัวย่ายเย็นๆ Thermalright อันนี้ถือว่า the best อยู่นะครับเคสตู้ปลาควรจัดทางลมยังไงครับดูดลมเข้ามาจากด้านข้างแล้วดึงลมออกไปด้านบนให้เยอะมากที่สุดนะครับไม่รู้จะต้องจัดดูดออกตรงไหนครับอ่ะ ถ้าเคสตัวนี้นะ ถ้าคุณซีเรียสความเย็นด้านล่างตรงนี้ติดพัดลมเพิ่มสักหนึ่งตัว ติดพัดลมเพิ่มติดพัดลมเพิ่มสามตัวดูดอากาศเข้า ตรงนี้ด้านบนดูดอากาศออกขึ้นไป ตรงนี้ดูดอากาศมาทางด้านนี้ ส่วนตรงนี้ดูดอากาศออกไปทางด้านหลัง อากาศมันจะวิ่งอย่างนี้ครับฟู ฟู ก็คือให้เข้าแค่ด้านล่าง ด้านล่างอากาศเย็นที่สุด อนุญาตให้เข้าแค่ด้านล่าง ที่เหลือดูดออกให้หมด พูดง่ายๆดูดเข้าแค่สามตัวล่าง ที่เหลือดูดออกให้หมด หรือจะประกอบอย่างนี้ก็ได้ ด้านล่างไม่มีเลย แต่ที่เหลือดูดออกให้หมด เพราะว่าพอมันดูดออกปุ๊บเนี่ย ยังไงมันก็ต้องดึงอากาศจากทางด้านล่างเข้าไปอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวเคส WJCOolMan Fafnir Fafnir Panorama นะครับผมก็ลองดูละกันนะครับโอ้แต่ชื่ออ่านยากจริงก็ประมาณนี้รอบหน้าพรุ่งนี้ไม่มีไม่มีไลฟ์พรุ่งนี้เดี๋ยวมีเป็นคลิปแทนพรุ่งนี้ผมไปงานด้านนอกตอนเย็นนะครับผมแล้วก็หยุดยาวแล้วด้วยไกลก็ ใกล้สงกรานต์แล้วปลอดภัยกันด้วยนะครับผมเล่นอะไรก็ safe safe สักนิดนึงช่วงนี้ปิดเทอมแล้วด้วย เดี๋ยวผมหาอะไรแปลกๆมารีวิวให้อีกก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ แรม G-Skill ที่ใช้กี่กิกครับตัวนี้สามสิบสองกิกครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับมีสีขาวไหมครับมีครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้ผมหน่อย YouTube คนดูจะสามร้อยคนกดไลค์อยู่สามสิบแปดคนเฮ้ยทำไมยังไม่กดไลค์อีกกดไลค์สิครับรออะไรกดไลค์มันเสียเงินหรือไงถึงไม่กดไลค์ให้ผม Facebook ด้วย เพิ่งจัดโค้ดนายไปเนี่ยดูกันเยอะแยะกดไลค์ผมนิดนึงโอ้โห Facebook เดี๋ยวนี้เขากดไลค์กัน สองสามร้อย YouTube ดูจะสามร้อยคนกดไลค์อยู่สี่สิบเอ็ดคนยังอีกยังไม่กดอีกกดซะอย่าลืมกดด้วยเออไปแล้วครับผมสวัสดีครับ